โอ้ เพิ่นกินกา เพิ่นกินกบน้อย ถ้าพ่อบ่ยังนะแม่เนาะ เขียดใหญ่ กบใหญ่กินกบน้อย แต่พ่อบ่ยังแม่ โอ้ย ตัวใหญ่ปานใดก็สิกิน คุ้มกินติเนี่ย สมพรบ่ยังนะแม่ พุ้นน่ะ บ่ปล่อยเลย ปล่อย ปล่อยออกไปได้นี่นะพี่น้อง บ่ปล่อยเลย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้พ่อเด่นสิพามาเลาะเบิ่งสวนพ่อเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งสวนเบิ่งนาพ่อเด่นเนาะ รายงานพี่น้องให้ว่าฮอดไสแล้วนะ มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดงานแต่มื้อเช้านี่นะพี่น้อง เฮ็ดงานแต่เช้าๆ พุ้น เพราะว่าพ่อเด่นล้อมด่างเนาะ บัดทีนี้ได้ตอกหลักแล้วดินถมตีนมันนะพี่น้อง มันก็เลยเมื่อย <laughs> บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง มื้อเช้าเนาะ เฮ็ด พ่อเด่นมาอาบน้ำอาบท่าแล้ว พ่อเด่นเลยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าบ่ทันแล้วพี่น้อง ยังหลายอยู่ เมื่อย อันมื้อวานนี่ลุงโทนกับพ่อหวันมาเฮ็ดซอยเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิพากันไปตัดไม้ สิได้ไปบ่พี่น้อง เพราะว่าพ่อเด่นสิเอามาอ้อมไฮ่นานี่เนาะพี่น้องนะ พ่อเด่นว่าสิมาอ้อมไฮ่นานี่ เพราะว่าบ่มีหลักนะพี่น้อง พ่อเด่นสิใส่หลักหมดเลย ใส่หลักอ้อมผาแงงแบบนั้นพี่น้อง ทางนั้นพ่อเด่นก็อ้อมมาหมดแล้วเนาะ แต่ว่ายังฝั่งนี้มานี่บ่ทันได้ถมตีนมันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดบ่ทัน มันค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง มันเมื่อย เพราะว่าดิน ก้นดินก็เมื่อยหลาย เดี๋ยวพ่อเด่นพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง พ่อเด่นก็เฮ็ดแบบนี้นะ พ่อเด่นก้นดินจากนี่นะพี่น้อง ขึ้นมาใส่ ถมตีนมันเนาะ พ่อเด่นสักไม้ไผ่แล้ว บัดนี้พ่อเด่นก็เลยเอาดินขึ้นถมตีนมันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าบ่ถมตีนจั่งซี้ ถ้ามาเกิดมันอ้ามันหยังก็ มันก็สิยากเนาะพี่น้อง เฮาเลยเฮ็ดให้มันเรียบร้อยไปเลย พุ้นละ พ่อเด่นล้อมไปพุ้นละ ล้อมหมดเทิงไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมไปพุ้น พุ้นพี่น้อง อ้อมไปพุ้นละ ก็สิได้ถม ไล่ถมตีนมันไปหมดเลยพี่น้อง คือกันกับตัวนี้ละ พ่อเด่นเอาไม้ไผ่สักนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไม้ไผ่ตีใส่ตีนมันซะก่อนนะพี่น้อง หยิบใส่ตีนมันแล้วพ่อเด่นก็เอาดินถมเนาะ เพราะว่ากันน้ำมาน้ำหยัง แต่กี้มันน้ำท่วม ปีนี้ย้านบ่คืออยู่พี่น้อง มันแล้งเนาะ ปลาพ่อเด่นเห็นคนมาก็ลอยดิ่งๆ มาหาเด้ เพราะว่าได้กินเหยื่อนำคนเนาะ กำลังใหญ่พี่น้อง ปลาก็พ่อเด่นก็ปล่อยหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยสา ไฮ่นาไฮ่พุ้นพ่อเด่นก็ปล่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่เห็นตัวเพิ่นดอกอยู่นี่ เพราะว่าไฮ่นามันใหญ่ บัดนี้ทีนี้ปลามันไปได้หลายเนาะ เพิ่นหาวว่าซั่น พ่อเด่นเบิ่ง เนี่ย พ่อเด่นก็สิล้อมไปนี่หมดแล้วพี่น้อง ล้อมต่อกันจากตัวนี้มานี่เนาะ ล้อมมานี่ ก็สิล้อมไปนี่แล้วพี่น้อง ล้อมไปนี่แล้วอ้อมไปพุ้นนะครับ อ้อมมาพี้เนาะ เพราะว่าพ่อเด่นก็สิปล่อยปลาหมดนะ ไฮ่นาไฮ่นี่ก็ได้ สองไฮ่ทั้งเทิงพ่อเด่นก็สิปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยนะ ปล่อยอันปลาใส่นาเขานะพี่น้อง แต่ว่าพ่อเด่นก็สิได้ขุดน้ำบาดาลพร้อมเนาะ เจาะน้ำบาดาลใหม่ เพราะว่าถ้าบ่เจาะน้ำบาดาลใหม่นะ มันสิบ่มีน้ำใส่ น้ำสิบกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำบ่มา เฮาต้องสูบน้ำใส่ตลอด พ่อเด่นว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง เนี่ย น้ำนี่มันก็ล้นขึ้นมาพี้แล้วเนาะพี่น้อง ล้นอันขอบสาขึ้นมาแล้ว ปลาเพิ่นเห็นพ่อเด่นเพิ่นก็ลอยมาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นคนมันก็ลอยมานะพี่น้อง เคยได้กินนำคนเนาะ ตัวนี้พ่อเด่นก็สิ สาหน่วยนี่พ่อเด่นปล่อย 3,000 นะ ประมาณ 3,000 นะพี่น้อง ไฮ่นาไฮ่นั่นพ่อเด่นปล่อยประมาณ 2,000 เพิ่นเห็นคนเพิ่นก็ลอยดิ่งดิ่งมาหาพี่น้อง ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาในเนาะ พ่อเด่นมาปล่อยอยู่นี่เนาะ ปลาทับทิม พ่อเด่นปล่อย ครับ ไฮ่นาไฮ่นี่พ่อเด่นก็ปล่อย ปล่อยแล้วเนาะพี่น้อง ปล่อยมื้อวานมื้อก่อนนี่พ่อเด่นก็จำบ่ได้ วานนี่ พ่อเด่นปล่อย 3,000 โอ้ 2,000 ปล่อย 2,000 ปลาตะเพียนกับปลานิลสองอย่าง แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ย้านแต่น้ำมันฮ้อนล่ะ ย้านปลาตาย แต่ว่าทางพุ้นฮ่มอยู่ดอก เวลาแดดออกเพิ่นไปส้นอยู่พุ้น ทางพุ้นพ่อเด่นเบิ่งเนาะ พ่อเด่นสังเกตเบิ่ง พ่อเด่นก็เอาต้นกล้วยมาปลูกไว้เนาะพี่น้อง จักสิยังบ่ยังดอกดิ น้ำลวงสิลวงเข้าหากันแล้วพี่น้อง น้ำตัวนี้กับน้ำตัวนี้สิลวงเข้าหากันแล้ว เนี่ย พ่อเด่นตอกไม้ไผ่แบบนี้พี่น้อง พ่อเด่นตอกใส่ตีนไปแบบนี้แหละครับ ทางนั้นพ่อใหญ่หวันลาวก็ถมไปแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ้นบ่ทันได้ถมพี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย ได้เฮ็ดแต่นำมื้อเช้า ก็นำมื้อแลงมันฮ้อน อันนั้นพ่อเด่นเอากระถิ่มไว้ให้ปลาส้นเนาะพี่น้อง ให้ปลาน้อยส้น พ่อเด่นเอาต้นกล้วยมาปลูกเนาะ ปลูกเสียบไป พ่อเด่นก็ปลูกนำคันแทนาไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้มันเป็นฮ่ม ให้ปอกให้ปลาซั่นละ เดี๋ยวพ่อเด่นก็จะเอาต้นบักมี่มาย้ายอีก ต้นบักพร้าว พ่อเด่นทันได้สั่งซื้อต้นบักพร้าวอยู่ ว่าจะเอาต้นบักพร้าวมาปลูกเนาะพี่น้อง กล้วย กล้วยธรรมดาพี่น้องนี่ พ่อเด่นอยู่นี่ก็พ่อเด่นก็ปลูกสามต้นเนาะ ครับ ข้าวกับหญ้าก็ปนกันแล้วพี่น้องเอ้ย อาศัยปล่อยปลาปล่อยหยังเอา นี่ อันนี้พ่อเด่นก็ใส่ปุ๋ยแล้วนี่ น้ำก็ยังอยากเขียวๆ อยู่ ต้นพร้าวพ่อเด่นก็งาม ต้นงาม ต้นบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนี่พ่อเด่นปล่อย ปลาก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วล่ะ พ่อเด่นปล่อย 3,000 บ่อน้อยๆ ตัวนี้ พ่อเด่นก็ปลูกต้นกล้วย ต้นไม้ ต้นไหลใส่นำนี่ล่ะพี่น้อง ข้างๆ ต้นมะพร้าวเนี่ย ถ้าดีที่สุดคือต้นมะพร้าวแหละ เพราะว่ามันสิบ่เฮ็ดให้สาเฮาเป็นฮูเนาะพี่น้อง น้ำสิบ่รั่ว นี่พ่อเด่นก็ปลูกต้นกล้วยไว้เนาะพี่น้องเนาะ เรียงกันไปนี่ล่ะ ไฮ่นาไฮ่อ่อนคันแทคันนี่ พ่อเด่นก็สิอ้อมมาหมดอะพี่น้อง อ้อมมาพี้ละ ก็เฮ็ดแต่เกษตรพอเพียงล่ะพี่น้อง เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน เหลือกินนะก็ขายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็ต้องความรู้หน่อยๆ จั่งซี้ เฮาจะไปเฮ็ดหยัง เฮาก็ต้องเฮ็ดไปแต่อยู่แต่กินเฮาซะก่อน เหลือกินก็จั่งขายเนาะพี่น้องเนาะ กอไผ่พ่อเด่นกำลังงามเนาะพี่น้อง ก็เป็นฮ่มอยู่นี่ ว่าสิเฮ็ดกระต๊อบกระแตบก็ทันมีเวลาดอกพี่น้อง อุปกรณ์อิหยังก็บ่มี ไม้เมยก็บ่มี จะได้ใช้ไม้ไผ่ซุมนี้ล่ะต่อไป พ่อเด่นพาเข้าไปเบิ่งคลองสะไก่เนาะพี่น้อง พ่อเด่นเลี้ยงอันกบรุ่นแรกเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงกบรุ่นแรกพ่อเด่นก็ปล่อยเลย มันใหญ่ส่ำนิ้วก้อยนี่ใหญ่นี่ พ่อเด่นปล่อย ปล่อยมันไปทั่วทีปทั่วแดนละ นำเว็นบ่เห็นมันดอกพี่น้อง คันนำคืนเห็นอยู่ ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง หญ้าก็รกๆ บ่ทันมีฮอดเครื่องตัดหญ้า บ่ทันได้ซื้อ เงินก็บ่ทันได้มีพี่น้อง มาปลาพ่อเด่นเนาะ ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง พ่อเด่นสิซูมให้เบิ่ง มันลอยขึ้นมา ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ กล้องก็ได้ พ่อเด่นเหลียวบ่เห็นนะพี่น้อง มันเห็นคนมันก็ย้านเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง พ่อเด่นซูมให้เบิ่งเนาะ ปลา เล่นกันนี่ พ่อเด่นก็ปล่อยประมาณ 1,800 พี่น้อง นี่ 1,800 2,000 นี่ละ ปลาดุกพ่อเด่นก็เอามาลงใหม่อยู่ ให้ผสมปนเปกันละ กินกันแหน่ก็ซ่างหัวมัน กบอยู่นี่พ่อเด่นก็ปล่อยแล้วเนาะ ปล่อยเพิ่นไปเป็นอิสระเด้ พ่อเด่นมีแต่สิเอามาลงใหม่ เอาฮวกมาลงใหม่ นี่ปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใหญ่เติบแล้ว นี่ปล่อยรุ่นแรก ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง เอาไว้กินก็กินได้แล้วล่ะ ใหญ่ละ ฮกหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยหลาย เสียหญ้าก็เสียบ่ทันดอก ตอนนี้พ่อเด่นสูบน้ำใส่นะ เพราะว่าพ่อเด่นเฮ็ดเป็นตอนไว้นะ ดินพ่อเด่นบ่เสมอกันเนาะพี่น้อง พ่อเด่นขันไว้นะ มันบ่เสมอกัน ทีนี้ก็มาขันนี่ไว้ ซั่นน้ำบ่อยู่พี่น้อง เพราะว่าทางพุ้นมันค่อย ทางพุ้นมันค่อย ก็เลยได้ขันไว้ ให้มันน้ำมันล้นไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ สีดาพ่อเด่น ฮกหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เฮ็ดดอก เมื่อยหลายเฮ็ดบ่ทัน ครับ พี่น้องเพิ่นก็ แล้วก็เฮือนคุณแม่เนาะ เพิ่นก็ทันได้ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นเลยบ่ได้ถ่ายเพิ่นเนาะ พากันนอนอยู่มิดซีดีอยู่ ครับ อันนี้ก็ใหญ่เติบละ ปลาอยู่นี่ พ่อเด่นซื้อฮวกมามื้อวาน พ่อเด่นเอามาปล่อยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ปล่อยหลายพี่น้อง ปล่อยหน่อยๆ นึงอยู่นี่ พี่น้องเนาะ ก็เป็นฮวกกบ ปล่อยมื้อเดียวก็เป็นกบแล้วพี่น้อง พ่อเด่นกะว่าปล่อยให้เพิ่นหากินเองนะมื้อนี้นะ ซุมรุ่นแรกที่พ่อเด่นปล่อยนี่ก็ใหญ่เติบละ แต่ว่านำเว็นบ่เห็นดอกพี่น้อง ต้องเบิ่งนำคืน เห็นอยู่ แฮงบ่เห็นหลายพี่น้อง นี่ ตัวนี้พ่อเด่นว่าสิบ่ปล่อยบัดนี้ พ่อเด่นสิขังไว้นี่นะ กบ มันกินกันพี่น้อง มันกินกันส่วนหลายเนาะ ก็เลยเอามาปล่อยหน่อย เอามาโลเดียวพี่น้องนี่ พ่อเด่นปล่อยได้จักมื้อ สองมื้อ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ พ่อเด่นก็สูบน้ำใส่อยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่อ อันนี้พ่อเด่นปล่อยปลาธรรมชาติ ใส่หามาได้ก็ถิ่มลงนี่ล่ะ กินกันแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง บ่ได้ซีเรียส อาศัยพึ่งพากันไป เพราะว่าเราบ่ได้เปลืองหัวอาหารหลายครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็จะไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นพาชมสวนซื่อๆดอกพี่น้อง ว่าพ่อเด่นเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะ ที่บ่ได้ถ่ายคลิปแม่จันลาก็เทิงเพิ่นนอน พ่อเด่นก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ก็บอกความซื่อตามตรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ เสียงเขียดนี่นะพี่น้อง โอ้ โอ้ เพิ่นกินกา เพิ่นกินกบน้อย ถ้าพ่อบ่ยังนะแม่เนาะ เขียดใหญ่ กบใหญ่กินกบน้อย แต่พ่อบ่ยังแม่ โอ้ย ตัวใหญ่ปานใดก็สิกิน คุ้มกินติเนี่ย สมพรบ่ยังนะแม่ พุ้นน่ะ บ่ปล่อยเลย ปล่อย ปล่อยออกไปได้นี่นะพี่น้อง บ่ปล่อยเลย